งูไง
ได้ยินเสียงอะไร
โอ้ทำข่าวด้วย
ตัวใหญ่ไหมป้า
อุ้ยยาวเกือบความหนักข้อมือลูก
งูอะไรป้า
ไม่รู้อะไรป่องๆเลยอ่ะ
อยู่หลังตู้เย็น
ยาวเย้ยเลยอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันคือ
งูเข้าบ่อยไหมป้าบ้านป้าเนี่ย
ไม่เคยครั้งแรก
ครับเอาแล้วป้าเห็นได้ไง
ได้ชาติคุณรู้
จะออกไปทำกับข้าวกินหิว
ป้าเหรอเอาจะออกไปทำข้าว
แล้วมันอยู่บนกระทะเรายาวเงี้ย
ครับ ป้าทำไงครับตอนเจอ
ก็เรียกสาวลูกสาวมันดูเราอีกเราก็ยืนมองเราอยู่กันแหละ
อ๋อ กลัวไหมป้า
ไหวไหวห้าคน
ครับ
ไม่เคยเห็นนะ
ครับ
อะไรอยู่ตรงมือตรงนี้มังแมง
มันต้องเอาถังน้ำออก
มันเข้ามาด้านหลังมั้ง
เอานี่ออก
หลังมันใส่อะไรหมดแล้ว
ครับ
มุ้งลวดเล็กๆ
มันอยู่ในเนี่ย
กิน
กลิ่นกลิ่นสาบอยู่
ไม่อยากบอกแบบนี้
น่ากลัว
งูจงอางเหรอ
ก็ยังยังไม่กระดิกนะลูก
ครับ
น่าจะอยู่หลังตู้เย็นอะตอน
แต่มันยังไม่ได้ออกมานะป้านะอยู่ข้างหลังนะ
ไม่ออกไปยายยืนมองอยู่ตรงนี้อยู่
ครับ
ลูกสาวว่าไปยายอยู่เนี่ยไปดูทำไมอะแม่
บางป้าป้าไม่รู้
มีน้ำแม่ลูก ซื้อเขาก็อยู่อย่างนี้เลย ไม่รู้อ่ะ
ป้าทำไงคราวนี้ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไม่กล้าออกไปเลย ลูก
ป้าบอกป้าจะต้มไข่
เฮ้ย
Birthday to you
จะเละละเละละ
ไม่เป็นไรเลี้ยงก็ไม่เป็นไรลูก
มันต้องรื้อป้าไม่งั้นมันไม่เห็น
ห้องน้ำก่อนก็ได้ลูก
ตัวมันออกไปข้างหลังเป็นป่าแล้วก็ตรงอยู่
มันจะออกไปทางไหนอะมันจะไม่ขึ้นนะลูก
ไม่ได้ขึ้นมาลูกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป้ายืนดูอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
ไปไป
ใช่เนี่ยต้องงดดูอ่ะ
เย็นคือแกก็ขึ้นบนหรอวะ
ออกเลย
ดูขนาดนี้มันมี
วิ่งมาหัวค่อยลงมา
เป็นอย่างนี้แหละ
หลังตู้เย็นแล้วแม่งมีอยู่ที่เดียวแล้วตอนนี้ที่มันจะไปได้
ตอนนี้อยู่หลังตู้เย็น
ข้างล่างฐานอ่ะ
คือว่า
หัวปุ๊บแม่งผุบเลยอ่ะ
แม่งผึบเลยนะ ถ้าแม่งวิ่งนะมึงเอ้ย
วิ่งก็วิ่งอ่ะ
สี่คูณร้อยอ่ะ นู่นไอเราไม่เท่าไหร่
ปุ๊บ
เขาไม่ได้เสียบใช่ไหม
เสียบดิเย็นอยู่
ป้าครับ ตู้เย็นข้างหลังบ้านเนี่ยเสียบไหมครับ
เสียบเสียบ
เสียบใช่ไหมเสียบเจ๊
ป้าบอกกูเพนก่อนแล้ว
ป้าบอกไม่ต้องรอหน้าบ้านสงสาร
นั่นแหละ
จับไปจับไปไว้มึงจับไป
หมดก่อน
เดี๋ยวหมุนขนาดนี้ยังไม่ออกมาอีกแล้วนะ หมุนสามร้อยหกสิบแล้วนะ
ตู้เย็นจะตก
ไม่ใช่มันอยู่หลัง
ข้างล่างแล้ววะ
เนี่ย คอมแอร์มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างล่าง ไม่รู้เรียกว่าอะไร
กูมันอยู่หลังคอมแอร์ว่ะคอมตู้เย็ แต่ตู้เย็นป้าก็จะตก
พี่ว่ามันเข้าถ้าเข้าก็ได้ช่องเดียวแหละครีมใต้ตู้เย็นนี่แหละ
อะไรดึงไม้ป่ะ
ค่อยมัน
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
ไม้มาเป็นงูเหลือมงูเหลือม
อ๋อ
ลูกงูเหลือม
เจอได้
ไม้มา
กูดึงปุ๊บรู้
ไหนด้วยครีม เฮ้ย
ของแม่ของแม่
สัตว์ไอ้กูลื้อตั้งนาน
เหลือมเหรอ
แล้วบอก
เหลือมเหลือม
ใหญ่อะ
อย่าเพิ่งหัวหัวมันขยับ
ไหนอะ
นี่ไม้ใหญ่
นอนอยู่นะเอา
เอาไม้
ไม้มากดคนใครได้กดคนหนึ่ง
โอ้ดินเดี๋ยวแล้ว
มา มากดเลยเข้ามากดเลย กดไปเลย กดไปเลย
หัวมันอยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้องกดหัวกดตรงไหน
หัวมันอยู่ไหนไม่ใช่หัวมันไปไหนแล้ว
กดตัวก็ได้
กดกด
แล้วมันกินอะไรอยู่อ่ะ
หนูอ่ะ
ให้มันกินไปกดตัวก่อนกดตัวก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวเพิ่งปล่อยอ๋อ หัวอยู่ข้างล่างเพิ่งจับคอ
ดึงดึง มันจะหู
งานยาก
มีถุง
เฮ้ยนี่ไงหัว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 มัน
ใช่หัวมันอยู่ข้างล่าง
มันกำลังจะมุดหนีนี่หว่านะ
ไม้ได้เกียรติถูกแล้วว่า
หาหัวไม่เจอ
หัวมันโผล่มาเมื่อกี้ มันลื่นค่ะ
กดให้แน่น
เจอลูกเจอแม่ไม่เอา
หัว
หัวมันอยู่ข้างในแล้ว
ใช่หัวมันอยู่ในถ้าดึงก็
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาผ้าอะไรก็ได้
วิ่งเอาถุงมืออยู่
เองตัวมัน จับให้แน่นจับตัวมาให้แน่นเดี๋ยวมันก็นั่นเองจับอยู่ปะ
จับอยู่
โอเคได้ปล่อยไม้ ดึงขึ้นมา
เอ้ยมันมันนี้อ่ะ
ถามป้า บาสเรียกเจ้าของบ้านมาดิกระแทกบ่อได้ไหม
แหกมันร่วงไปเลยนะ
จับไว้เฉย กระแทกปูนให้ของหัวได้อย่างเดียวพอ
พี่แล้วหัวมันน่ะเฮ้ยมันลื่นมันลื่นไม่ใช่
แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยมันคลายแล้วมันคลายแล้ว
แป๊บนึงเบาเบา
กดนะ
บาสถือไฟ
หนึ่งเดี๋ยวนี่ตวัดมานี่นะ
อ่าไม่ต้อง กดไม้ปล่อยกดไม้ไป แป๊บนึงให้มันเข้าก่อน อ่ะปล่อย โอเค
เจ้าของบ้านอยากเห็น
ถอย
ใส่หน้าบ้าน
ถอยออกเลย
โอ้โห ลูกเหลือม
เอาไฟไฟ ฝั่งนู้นบัสฝั่งนี้ หลุดแล้วหลุดแล้วใช่ไหม โอเค